น้องเฌอพี่เอิร์ธบอกกี่ครั้งแล้วลูกว่าอย่าเพิ่งเล่นตุ๊กตาเข้าใจไหมฝุ่นมันเยอะ อยากไปให้หมอฉีดยาอีกใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะเฌอไม่อยากไป
นี่เฌอครับ ถ้าไม่อยากไปเจอคุณหมอเนี่ย ห้ามจามฮัดเชยเราต้องจาม
ฮัดชาดึมดึยดึมดึยดึมดึย
โอ้ย ไอ้ซัน มุกซ้ำเล่นทำไมเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เลยพี่มุกนี้เนี่ยผมเตรียมตัวนาน ผมจะเล่นจนกว่าทุกคนฮาตึม ฮาตึม
เอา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 งี้เอางี้นะไอ้ตาตุ๊กตามันสกปรกเนี่ยแต่นะอะไรอะไปซักให้ก็ได้นะน้องเฌอไม่ต้องห่วงนะนะจะดูแลอย่างดีเลยรับรองว่าสะอาดเหมือนใหม่เลยล่ะ
ใช่
ก็ได้ค่ะ
โอ้โห อาจารย์อีกแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ฮัชชา
โอ๊ย
น่าจะตากไว้ตรงนี้นะ เห็นไหมน้องเฌอสะอาดเหมือนใหม่ไหม
หอมด้วย
ขอบคุณค่ายัง
ขอบคุณค่ะ
โอเคคราวนี้ก็ไปทำการบ้านต่อได้แล้วนะ
ไปพวกเรา
ฮัชชาดึมดึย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 
นะครับนะงั้นเดี๋ยวเราไปเอาต้มไก่กันดีกว่า
ใช่อะดึงดึย
พอแล้ว
เฮ้ยยังมาดึมดึยอีกเลย ปิดประตูด้วยแม่
อ่า
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน